แล้วก็สั่งให้
อะไรแก้วหนู
ยกกระถางต้นไม้
นี่ไงคะแก้วหนู เอากรรไกรไหมเดี๋ยวแม่หยิบให้
เพราะบอกว่าอะไรเนี่ย คุณช่วยขยับออก
อ่ะ
ถามว่าย้ายไปก่อน ไม่มาทำเลย
หนูตัด กะด้วยแล้วก็ ดูด้วยลูก โอ้ยจะยกขึ้นทำไมให้สูงๆเนาะ เทเบาๆเดี๋ยวมันน้องปิวหมด
ถ้า กินแบบต่างทั่วทุกคน ไม่มีปากโป้ง แต่ถ้ากินตัวเดียวนะครับ
ทำไมมันมืดอ่ะ
ทะลุจอ
เดี๋ยวกันเลย
ชงก่อนสิคะลูกแก้วนี้ด้วยลูก
ไม่อ่ะ
อ่ะตัดดิ
มันปัญหา
จับเองตัดเลยตัด
มอไซค์
เลย
วิ่งบนฟุตบาทแล้วไปเหยียบชนเข้าเป็นเรื่องเป็นราวเยอะแยะจนสุดท้ายก็
โอ้โหมือคนเนาะ
อย่าเป็นข้ออ้างว่า คุณขายของได้
อุ้ยหกไหม
ผมไม่ได้
หก
อันนั้นแหละเป็นเหตุ ที่รถหลอด
นี่ไง
ไอ้ที่ข่าวก็อาจจะวิ่งมาคือส่วนน้อยที่ไปอยู่ในยูทูบ ไปด่าเขาไปตีเขาอันนี้ยูทูบมันก็มีพวกทะเลทลาด แต่ทำไมพวก